ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีโดยวันนี้เนี่ยในการประชุมของคณะรัฐมนตรี ห้า พฤษภาคม หกสี่ นะครับคณะรัฐมนตรีได้จัดแพ็กเกจเยียวยานะครับมีหลายมาตรการด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นโครงการเราชนะโครงการมสามสิบสามเรารักกันโครงการคนละครึ่งเฟสสามรวมถึงเติมเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับว่าในแต่ละมาตรในแต่ละมาตรการเนี่ยเขามีรายละเอียดในการเยียวยาอย่างไรนะครับ ในมาตรการโครงการเราชนะนะครับก็จะเพิ่มวงเงินใช้จ่ายอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มได้จะใช้จ่ายได้จนถึงสามสิบมิถุนายนหกสี่เลยนะครับซึ่งผู้มีสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบสองล้านเก้าแสนคน ต่อมาในมาตรการโครงการมสามสิบสามเรารักกันเนี่ยเป็นการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับจำนวน เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คนซึ่งจะสามารถใช้จ่ายได้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาในมาตรการโครงการคนละครึ่งเฟสสามซึ่งใช้หลักเกณฑ์เดิมนะครับเป็นการจ่าย ระหว่างรัฐบาลกับประชาชนโดยรัฐบาลสนับสนุนวงเงินใช้จ่ายสูงสุดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันสูงสุดนะครับให้เพิ่มมา สามพัน บาทนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาใช้จ่ายหกเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมหกสี่ ต่อมาโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระยะที่สามโดยขยายวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้รับวงเงินเพิ่มเดือนละ สองพัน บาทเป็นเวลาหกเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคมหกสี่นะครับ ต่อมาโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ นะครับเป็นการขยายวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสำหรับผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษให้ได้รับวงเงินเพิ่มเดือนละสองร้อยบาทเป็นเวลาหกเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคมหกสี่ มาตรการต่อมาเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยเป็นโครงการใหม่เลยนะครับที่เขาจะกระตุ้นการบริโภคในประเทศของประชาชนกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางและรายได้สูงโดยรัฐสนับสนุนบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ e-voucher ให้กับประชาชนนะครับเมื่อใช้จ่ายซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มค่าบริการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกับผู้ประกอบการร้านค้าหรือบริการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการครับและนี่ก็เป็นแพ็กเกจนะครับที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับในรายละเอียดของแต่ละมาตรการเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดแล้วนำมาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ